พูดถึงความเร็วหลายๆ คนอาจจะนึกถึงจรวดนะฮะ หรือจะเป็นในการ์ตูนหนังซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ก็นึกถึง The Flash นะฮะ หรือตรงข้าม Flash ก็ Quicksilver นั่นเอง แต่ถ้าพูดถึงวงการยานยนต์นะครับ ก็อาจจะเป็นซูเปอร์คาร์ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ Ninja เอช ทู อาร์ คันนี้ แต่ในวันนี้แต่จะพูดถึงความเร็วในสมัยยุค เก้าสิบ ที่เป็นที่ฮือฮาและเป็นกระแสนิยมมากๆนะครับ ก็คือรถ สอง จังหวะนั่นเองนะครับ การขับขี่ในสมัยนั้นผมว่ามันอะไรที่สนุกแล้วก็เสรีมากๆ ตามที่หลายๆท่านได้คอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าสมัยนั้นมันเป็นยังไงกันบ้าง เดิมพันยังไงกันบ้างนะฮะ แล้วตำรวจก็ไม่ค่อยก้าวก่ายเหมือนในสมัยนี้นะครับ ก็ดูแล้วมีความสุขดี แล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงรถรุ่นหนึ่งนะครับ ที่อาจจะถูกลืมแล้วในปัจจุบันนี้ ก็อยากจะกลับมาให้มันเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถามว่ามีคนเล่นอยู่ไหม ก็ยังมีแต่ว่ามันน้อยไง มันเป็นรถนอกกระแส แต่จะบอกอะไรให้ตัวเนี้ยเป็นตำนานที่กล่าวขานกันมาอย่างยาวนานนะครับ ในเรื่องความแรงของมันนะครับ ก็คือเจ้า RGV หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะฮะ เอาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ต สอง จังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หรือ ซีซี แท้จริงคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับ จากค่ายคนบ้าซูซูกินะฮะ มันคือรถรุ่นแรกนะครับ ในวงการรถสปอร์ต สอง ที หนึ่งร้อยห้าสิบ ในบ้านเรา เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดห้า หรือประมาณ สามสิบสี่ ปีก่อนนะ ถือเป็นจุดกำเนิดการต่อสู้ของรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในตอนนั้นเลยนะครับ ยี่ห้อต่างๆยังไม่มาไง แต่ซูมันเปิดตัวนี้มาก่อนอ่ะ บอกเลยว่ากินขาดนะฮะ พวกไฟเตอร์ หนึ่งสามห้า นะครับ เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของคาวานะครับ หรือว่าจะเป็นพวก อาร์ เอ็กซ์ แซด นู่นนี่นั่น โดน ซูซูกิแย่งฐานแย่งคนซื้อไปเยอะมาก เพราะว่าเปิดตัวใน ซีซี ที่สูงกว่านะครับ แล้วมีความจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับ เป็นรถเสื้อลมต้นจัดสุดๆนะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า แรงม้า ซึ่งเกทับหลายๆค่าย แรงกว่าทุกค่ายในตอนนั้น RGV หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นรถที่มีความจี๊ดจ๊าดสุดๆในสมัยนั้นนะครับ โดยเฉพาะรอบต้นๆของมันนะฮะ เกียร์แรกนะครับ จนกระทั่งมีหลายๆสื่อสำนักนะครับ ได้ตั้งฉายาให้กับมันว่าจรวดทางเรียบ สมญานามจรวดทางเรียบชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ RGV หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือมีฉายาอีกชื่อนึงก็อเวจี ก็เรียกกันเยอะติดปากมากๆเลยนะครับ ชื่อนี้ด้วยลักษณะของมันที่เรียกว่าจรวดทางเรียบ มันมีรูปทรงเล็กนะครับ ปาดเปรียว น้ำหนักเบาด้วย แล้วหน้าแหลมๆ ก็คล้ายๆทรงจรวดอะเนาะ และกลับไปที่ฉายาอเวจีนะครับ ที่ผมไปได้ยินได้ฟังมานะครับ ก็อเวจีก็หมายถึงว่าขุมนรกอะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็คือมัน มันใกล้ๆกับ อาร์ จี วี เพราะว่ารถคันนี้ทำให้คนแบบเสียชีวิตกันมาเยอะมากๆในสมัยนั้นๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่แรงมากๆ ก็ตายกันเยอะครับ แล้วทำไมเจ้าจรวดทางเรียบนะ มันมีต้นที่จัดกว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์แบบหม้อลมนะฮะ เสื้อลมไม่มีวาล์วนะครับ วาล์วแบบว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนประมาณนั้นนะ รวมไปถึงกล่องไฟที่ทำให้ไม่ต้องรอรอบเครื่องยนต์หรือการตัดของกล่องนะครับ ทำให้การออกตัวความเร็วที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว เรียกง่ายๆว่าต้นจัดสุดๆ ซึ่งลักษณะนี้ก็เลยถูกให้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจิ๊กโก๋โลเดียวครับ โลแรกไม่เป็นไรนะครับ ถ้าโลต่อไปนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยนะครับของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน คือเป็นลักษณะของหม้อลมเสื้อลมนะครับ เป็นการระบายความร้อนที่ผมว่าก็มีประสิทธิภาพแต่ไม่เหมาะสำหรับเอาไว้ขี่ระยะยาวๆนะครับ เพราะว่า มันระบายความร้อนด้วยลมมันไม่ทันน่ะ ลูกสูบมันร้อน ร้อนเสร็จลูกสูบขยาย ถ้าลูกสูบขยายเสร็จปั๊บลูกติดครับ นี่นะฮะ เขาเรียกว่าจิ๊กโก๋โลเดียวนะครับ มาเลยโลแรกมามาเจอกันเว้ย แต่ถ้าโลต่อไปเนี่ยยกคันเร่งกำคลัตช์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกจะติดเอานะฮะ ก็คือมันทำรถแบบว่าให้เหมือนกับระยะสั้นๆนะครับ ก็คือถ้าวัดกันตรงๆรถ standard หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จากโรงงานนะครับ ระยะทาง ห้าร้อย เมตรถึง หนึ่ง กิโลเนี่ยผมว่า อาร์ จี วี แดกเรียบแน่นอน วงเล็บเดิมๆนะ รถเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ อาร์ จี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นรถรุ่นแรกนะครับ ที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ออกมาก่อนเพื่อนนะครับ แต่ระยะเวลาไม่นานนะครับ ก็ถูกทาง Yamaha เนี่ยออกตัวใหม่มาก็คือ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ออกมาเชือดเฉือนด้วยแรงม้าที่เหนือกว่า สอง ตัวนะฮะ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ และระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งแช่ได้นานกว่า อาร์ จี วี อย่างแน่นอน แล้วก็ต่อด้วย Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ตาเหลี่ยมนะครับ และปิดท้ายด้วย Kawasaki เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ใบพัดตัวแรกนะครับ ก็นับตั้งแต่รถรุ่นอื่นเปิดตัวมาก็ทำให้กระแสของ อาร์ จี วี ได้ตกไปนะครับ หากจะมองข้อได้เปรียบของ อาร์ จี วี ที่จะพอสู้ได้นะ ผมเชื่อว่ามันในสมัยนั้นเขาพูดถึงเรื่องของราคานะครับ ที่ถูกกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่ารุ่นอื่นๆนี่ก็ ห้าหมื่น อัพ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ เกือบ หกหมื่น นะครับ แต่ อาร์ จี วี คันนี้นะครับ ขายเพียง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สมัยนั้นก็ทองบาทละ สี่พันห้าร้อย มั้ง ลักษณะเครื่องยนต์ของ อาร์ จี วี เป็นหม้อลมนะครับ ซึ่งมีความล้าหลังนะครับ แต่ความล้าหลังนั้นก็ยังมีข้อดีนะครับ ดีที่สุดเลยตรงในเรื่องของไม่มีความจุกจิกในการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวจะต้องเช็คหม้อน้ำแห้งหรือเปล่านะครับ หรือกระทั่งหม้อน้ำรั่ว นู่นนี่นั่น ไม่ต้องเช็คเลยตรงนั้นเลยสบายใจดีนะครับ แต่ก็ต้องแลกนะครับกับความแรงที่หดหายไป เพราะว่าไม่สามารถแช่รอบสูงได้เป็นเวลานานๆนะครับ เหมือนรถระบายความร้อนด้วยน้ำนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติคร่าวๆของจรวดทางเรียบของเรานะฮะ ให้ได้ทราบข้อมูลกันนะครับว่ามันมีความเป็นมามาอย่างไร ซึ่งหลายๆคนอาจจะลืมรุ่นนี้กันไปแล้วนะครับ และเด็กๆรุ่นใหม่สมัยนี้ก็อาจจะไม่รู้จักตำนานรุ่นนี้ด้วยซ้ำอาจจะเคยเห็นแต่ก็ไม่รู้จักนั่นเอง อย่างเช่นตัวผมก็รู้สึกดีนะครับที่ยังพอจะรู้จักรุ่นนี้อยู่บ้าง และก็เคยลองขับขี่ด้วยนะครับ บอกเลยว่าติดใจสุดๆนะครับสำหรับรอบต้น หนึ่ง สอง สาม ของมันนะฮะ บอกเลยจี๊ดจ๊าดโคตรๆนะครับ และก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังรักในรุ่นนี้อยู่นะครับ อย่างเช่นกลุ่ม อาร์ จี วี Thailand ใน Facebook นะครับ ผมก็รู้สึกดีใจนะที่ตำนานยังคงหายใจได้อยู่นะฮะ ถึงแม้กาลเวลาจะผ่านมานานแล้วก็ตาม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ